ถ้าวันหนึ่งฉันมีลูกฉันอยากมีลูกแบบนี้ <laughs> ขอโทษ <laughs> เออ <laughs> คือแบบรู้สึกว่า คือเรารู้สึกว่าน้องแบบกวนจัดเลยอะ คือแบบทำหน้าทำตาแล้วเป็นคนแบบว่า ไม่ห่วงหล่ออะเราชอบอะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าเป็นเด็กที่แบบ น่ารัก <laughs> แม่น้องไทยเต็มไปหมด เออ เราไม่ได้ชอบเด็กเรียบร้อยไง เรารู้สึกว่าเราเนี่ยคนนี้แหละลูกเรา พอดีมาดึกจังเหงาไง ไม่เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนลดโละคิดถึงทุกคนไงคะ น้องไทยพูดอะไรอะคือแบบคือทำหน้าทำตา คือเป็นเด็กที่ทำหน้าทำตาดี อ่ะทุกคนกดตะกร้ากันได้นะจ๊ะจังหวะนี้ ฟุ้งเชียว ภาพรวม ปากนะคะเนื่องจากหนูงอแขนข้างนี้ไม่ได้ขอโทษที่ไม่ได้สนองความต้องการของ ซื้อแล้วค่ะน้ำหอมจริงหรือเปล่าทรงผมอะไร เดี๋ยวขอเวลาไปตั้งชื่อทรงผมนี้ก่อนนะคะเพราะตัดเองนะคะ ตัดจาก ความสามารถตัวเองแต่ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะเดี๋ยวพอตั้งชื่อได้เดี๋ยวจะไปจดเลย พี่ชาเป็นยังไงบ้าง เชื่อว่าน้องจะผ่านไปได้ด้วยดีอยู่แล้วค่ะทุกคนอย่าไป แสดงความห่วงใยแสดงความเป็นห่วงได้แต่ว่าอย่าแบบ ไปสุ่มใส่เขาบางทีคนที่เขาต้องการกำลังใจเขาก็มีลิมิตในการรับกำลังใจเหมือนกันนะ อยากให้กำลังใจแบบ ที่มันแบบทำให้คนคนหนึ่งสบายใจได้เหมือนกัน รักลูกเหมือนเดิมขอบคุณค่ะ ที่ทำเหมือนเธอ แม่แหม่มบอกสวยแล้วไม่ต้องไปฉีดก็ได้เน่ มองมา อุ้มอาจจะไปฉีดให้หน้าดูหวานขึ้นค่ะเพราะว่าพื้นฐานเป็นคนที่หน้าออกดุใช่ไหมหน้าอุ้มดุนะ ถ้าไม่ยิ้มเนี่ยโคตรดุเลย แบบ
ที่ให้ความสำคัญ จนฉันบางที
หน้าดุอะเลยรู้สึกว่า อาจจะ ฉีดให้มันดูละมุนละมุนหวานหวาน แล้วดุไหม เป็นบางเวลา เป็นคนที่ดุบางเวลา แต่จริงๆเราเป็นคนน่ารัก อวย <laughs> ตัวเองปะ คือเป็นคนติงตองอะ ชอบครับคนแบบนี้ ใครๆก็ชอบหนูพี่ <laughs> คิดถึงเหมือนกัน ทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร
เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วมาตรงนี้แล้ว
โอ๊ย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 อย่าดิ้นอย่าดิ้นแรงเว้ย เฮ้ยมองเราด้วยสายตานั้นเดี๋ยวเอ้ยเจ็บยาหันหน้าไปก่อน เร็วสิโอ๊ย กูไม่อุ้มมึงก็ได้เอาดิ ดูมัน น้องนั่งตรงนี้ดิเร็วๆทุกคนอยากเห็นอุ้มไม่ไหวเจ็บ นี่ตรงนี้อ้วนมันฉุนน้ำหอมอุ้มแน่เลย น้องนี่ ทุกคนอยากเห็นหน้า
ไม่รักกับใคร เข้าใจ
เอาหัว
ถ้าไม่รักไม่
เล่นเนื้อเล่นตัวเหลือเกินซื้อแล้วไปนอนแล้วนะขอบคุณค่ะ ระวังแขนด้วย
เดี๋ยวเขาจะ
มันเพิ่งกินไอ้นี้เสร็จอาหารเปียก
ใครที่ทำเหมือนเธอให้ใจ
รอดูพี่อุ้มในไลฟ์ปฏิภาณนะคะแรงบันดาลใจในการ กระชากตัวเองมาแต่งตัวสวยๆอุ้ยขอบคุณค่ะ ดีใจมากที่สามารถแบบ inspire ให้กับใครหลายๆคนได้ เรียกพี่อุ้มว่าเจได้ไหม แล้วแต่ <laughs> จะทำมูดทำทรงทำไมปวดท้องอยู่ไหมมันไม่ได้ปวดขนาดนั้นนะคะทุกคนมันไม่ได้ปวด เท่ากับวันแรกที่ไปหาหมอ ผมพี่อุ้มหอมไหมอยากรู้ต้องมาดมนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะสะบัดหัวให้ดมวันกีฬาสีอยากดมก็ มา <laughs> CEO คาริสหล่อไหมคะ รู้สึกว่าเขาสวย พอตัดหน้ามายิ่งสวย รักเธอ ถ้าใส่สีลุง มาจะไปอยู่กับพี่อุ้มได้ไหมอ๋อใส่สีลุงมาจะกลายเป็นถุงรุ้งปะ ต้องการจะบอกให้เธอได้รู้ไว้เลย Oh baby I'm a fall in love ฉันชอบ ขอบคุณค่ะวิสาธุขอบคุณค่ะ คือหนูสามารถว่ายังไงได้บ้าง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณได้แบบนี้อ่ะ หายไวๆนะคนเก่งขอบคุณค่ะ มีสาธุ เรากินข้าววันกีฬาสีนะคะ ขอบคุณนะคะ รัก เฮ้ยทุกคนอุ้มเพิ่งสระผมเมื่อวาน มันดูมอมเหรอคะ หรือไง ฉันรอมาแสนนาน คนคนที่ฉันต้องการจะบอกให้เธอได้รู้ Oh baby I'm a fall in love ฉันชอบทุกอย่างที่มันเป็นเธอ Oh baby you're my sunshine ผมแค่ฟู โห คนเราไม่ต้องเป๊ะตลอดก็ได้ ผมแห้งยากไหมยากอยู่ Baby you're my sunshine กินข้าวได้เยอะไหมกินได้ พี่ไม่นอนเหรอ พี่นอนดึกนิดหน่อย พี่อุ้มชอบเพลงอะไรคะตอนนี้ ชอบเพลงหากผม กดบัตรไม่ทันทำไงอ่ะ เฮ้ย ใช่เหรอ เขาปิดแล้วเหรอ เขาปิดขายบัตรแล้วเหรอ เฮ้ย บัตรสีพวกเรายังเหลืออยู่เยอะนะ เป็นไงบ้างคะ ดีขึ้นแล้วค่ะ เหลือ190ใบนะ ใช่ไหมรีบซื้อนะ จะได้มาเจอกัน หมดแต่สีเหลือง เออ สีเหลืองหมดแล้ว ไม่ต้องเดินจูงมือเธอกลัวคนมองเธองั้นก็ไม่เป็นไร ฉันอยู่ ไม่รู้ว่าฐานะได้ชอบกินชีสหรอใช่ค่ะ คือตอนนี้สามารถบอกได้สิ่งที่ชอบกินสองอย่างมีคืออะไรบ้าง อันดับหนึ่ง ก็คือผักน้ำพริกเหมือนเดิม อันที่สองก็คือชีสนะคะ ชีสบอร์ดชอบกินมาก คือกินแบบรู้สึกว่าสั่งมากินอะค่ะแบบเป็นเซตๆอะไม่ไหวรู้สึกว่ามันแพงเกินซึ่งเราสามารถไปแล้วบางทีชีสบางอันเราไม่ได้ชอบไงแต่ว่าตอนนี้ก็คือซื้อแต่ชีสที่ชอบมานะคะซื้อแครกเกอร์ซื้อถั่วน้ำผึ้งอะไรเงี้ยมากินเองทั้งหมดเลย ออกกำลังกายบ้างไหมเดี๋ยวรอหายก่อนไม่อยากไปออกกำลังกายจะตายแล้ว พี่เบิร์ดตามจนพี่เบิร์ดไม่ตามแล้วอะ <laughs> รู้สึกว่าเดี๋ยวหายรอบเนี้ย จะไปแน่นอนขอแค่หายอะหายได้เลยเพราะอยากไปออกกำลังกาย
อยากจะไม่รู้จักเธอ
Oh yeah จะได้ไม่เจ็บเหมือนอย่างนี้ อยากไปหาตอนกีฬาสีมาสิ
Alright เจ็บแบบนี้มันก็ไม่ได้ทมไป
พี่อุ้มเป็นคนตัวเล็กตั้งแต่เด็กเลยไหมคะตัวเล็กมากเฮ้ยพี่ไม่ได้ตัวเล็กอะพี่เป็นเด็กอ้วนนะตอนเด็กๆอะตัวพี่โคตรจ้ำม่ำอะเหมือนมิชลิน
ถ้าเธอไม่พร้อมที่จะเป็นเพื่อนก็คิด
หายแน่นอนจริงทุกคนไม่ได้เฟซยังไงก็หายค่ะ ฉันไม่ยอมให้อะไรมา
แมนแบบว่า
ทำให้ดิฉันง่อมหรอกเจอกันหน่อย
เก็บไว้ในใจกลัวว่ามันจะลำบาก
หมอห้ามกินอะไรไหมหมอไม่ห้ามเลย กินได้หมด
เลยต้องถามเลยให้เธอได้รู้
เฮ้ยทุกคนไม่ว่าจะป่วยอะไรอ่ะก็ตามแต่อ่ะถ้าใจเราสู้ทุกอย่างอ่ะก็จบ ฉันไม่ได้เป็นเหยื่อพวกแกอีกต่อไปหรอก <laughs> เลิศปะทำเลิศเลิศ Oh yeah จะได้เอาลองผิดเลย เรียกอุ้มได้ไหมเรียกได้ เรียกอุ้มได้ เรียกอุ้มได้ จะเรียกเชอก็ได้เรียกอุ้มก็ได้เรียกทวีพรเรียกเบฟเรียก everything you wanna call me โคตรเก่งจริงไม่กลัวหรอก หนักกว่านี้ก็ผ่านมาแล้ว <laughs> จริง พี่อุ้มปวดท้องเป็นไรอ่ะบอกอีกรอบนะคืออุ้มหาสาเหตุไม่ได้ <laughs> มันหาสาเหตุไม่ได้โว้ย เธอมันเลือดนักสู้จริงสู้มาตลอดแต่ก็ไม่ได้อยากจะสู้แล้วขนาดนั้น คือเคยมีความคิดนะเว้ยทุกคนเชื่อป่าวว่าแบบเฮ้ยหรือพระเจ้าเห็นว่าเราแบบ เราเป็นนักสู้และเห็นว่าเราสู้ได้กับทุกเรื่องเขาเลยส่งบทพิสูจน์มาให้เราสู้เยอะไปหน่อย แต่แบบไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ <laughs> ที่กูสู้ได้อะแต่ไม่ใช่ว่ากูอยากสู้ตลอดนึกออกปะ <laughs> ฟิลนี้ <laughs> ให้กูสบายบ้างไม่ต้องให้กูสู้หมดทุกเรื่อง <laughs> ที่กูพิสูจน์มามากพอแล้วให้กูเลิกพิสูจน์ได้แล้ว ให้ทางลัดกูไปบ้างให้ลิฟต์กูขึ้นก็ได้ บางทีน่ะกูก็เหนื่อย
แค่เพียงเธอ
กับการที่กูบอกว่ากูสู้ได้ไม่จำเป็นว่ากูมันไม่ใช่กูอยากสู้กูสู้เพราะกูจำเป็น <laughs> feel นี้ ชีวิต feel นี้เลยถ้าวันหนึ่งมีโอกาสได้คุยจะพูดอย่างนี้ เลิกให้กูพิสูจน์ตัวเองได้อย่างชีวิต ให้กูทางอ้อม และสบายเลย feel มามอยกับเพื่อนมากตรงนี้มันก็มีหลายๆ feel เนาะทุกคน
ข้อหนึ่งและที่ฉันชอบไปหาชอบไปลูบหัวตลอดเธอบอกว่าเธอไม่ชอบฉันมันวุ่นวาย
ระหว่างพระเจ้าเอาคืนเลิกเถอะฉันไม่มีอะไรให้เธอเอาคืนไปละ ฉันให้ไปเยอะละ เหงาเอ้า ฉันก็มาคุยเป็นเพื่อนอยู่นี่ไง จริงพระเจ้ามองข้ามบ้างจริง เลิกเถอะ <laughs> พี่หนาวไหมพี่ดูคือยังไงเนี่ย ฟอร์มจาการ์ตา อ้าวยายไอไปไหนไออยู่บ้านครับ อุ๊ย คิดถึงไอเหรอ ใครเหงากดตะกร้าเพลินๆจริง ชอบชื่อเชอมากขอบคุณฮะ เล็บน่ารักจริงเหรอ เล็บทนฟังอีกรอบ คนอะไรสวยคนไทยจ้าใช่ค่ะเป็นคนเพชรบุรีค่ะ ปะปะดาปะปะปะ พี่อุ้มเคยฟังเพลงวิงวอนไหม น่าจะเคยฟังแต่จำไม่ได้ สวยขนาดนี้คนอื่นอยู่ยังไงก็อยู่ปกติแหละพี่ <laughs> ชอบกินชีสแบบไหนเป็นพิเศษตอนนี้ชอบกินชีสของวัวแดงอะค่ะ กินเล่นเลย ตอนพี่สอบเข้ามหาลัยพี่เครียดไหมพี่ไม่เครียดเพราะพี่ติดตั้งแต่รอบแรกพี่ไม่ต้องสอบแกดแพดพี่ไม่ต้องสอบอะไรทั้งนั้น พี่ไปแบบหัวโล่งๆแล้วพี่ไปสอบแล้วพี่ก็ติดเลย เพราะพี่ไม่เครียดอะไรทั้งสิ้น พี่รู้สึกว่าความเครียดมันทำให้ความเครียดมันไม่ได้ทำอะไรออกมาดีอะถ้าเราแบบทำ ด้วยใจด้วยสมองที่มันไม่เครียดอะแล้วมันจะทำได้ดีที่สุดตอนพี่ออกไปตอบคำถามอะ พี่รู้ว่าทุกคนเครียดกับพี่มากเพราะรอบลองไฟพี่ตอบคำถามได้อุมาก แต่ว่าตอนที่พี่ออกไปตอบคำถามวันนั้นพี่ไม่เครียดเลยพี่ไม่คิดอะไรเลย พี่เอาความรู้สึกตรงนั้นตอบ <laughs> เรียนไหนจบเหมือนกัน ชีวิตหลังจากนั้นต่างหาก ผมยอมผมยอมตกลงอยู่ในรักนี้ เฮ้ยจริงๆ คือเมื่อก่อนจะเห็นบ่อยมาก เรารู้สึกแบบแล้วไง แล้วไงเอ่ย <laughs> เฮ้ยจังหวะยืนหน้ามาปากนะจุ๊บมาก เอางั้นเลยเหรอ โดนเหยียดรัฐบาลเอกชนไม่เกี่ยวหรอก คนที่เหยียดคือคนที่ mindset ไม่ดี ไม่ต้องไปฟัง โมโหได้ พูดได้ แต่อย่าเอามาใส่ใจขนาดนั้น คนที่เขา เรียนที่ดีๆ แล้วเป็นคนดีจริงๆก็มีเยอะ นะ จะบอกให้ คือก่อนหน้านี้ ก่อนที่อุ้มจะมาประกวดมิสแกรนด์ใช่ไหม อุ้มเคยไปทำงานกับ พี่โบ ก็คือเขาก็เป็น partner ใน SOS อะที่พี่พิมพ์เป็นหุ้นส่วนอยู่อะค่ะ ใช่ไหมตอนนั้นคืออุ้มรู้สึกว่าอุ้มยังเป็นแบบนางแบบ แต่ว่าเป็นคนตัวเล็กๆอะแล้วอุ้มไปเจอเขาอุ้มรู้สึกว่าอุ้ย คือมันแบบ เขาเหมือนแบบเป็นผู้รากมากดีมาแต่เกิดอะทุกคนนึกออกปะทั้งผิวพรรณการพูดกิริยามารยาทเรารู้สึกแบบเรายิ่ง คือตัวอุ้มอะหลังค่อมลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอะ